นี่คือ Super Trainer จาก Adidas นะครับ adidas Adizero Prime X สาม เป็นรองเท้าที่รวบรวมนวัตกรรมของ Adidas ใส่เข้ามาทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าผ้า หน้าผ้าที่เป็นนวัตกรรมของเขา Strung นะครับ การถักทอด้วยด้ายนะครับ สานขึ้นมา ถัดมานะครับ ชั้นโฟม Light Strike Pro Light Strike Pro ในรุ่นที่สามนะครับ ก็ยังมี สาม ก้อนเช่นเดิมนะครับ คั่นตรงกลางด้วยเป็นคาร์บอน เป็นแผ่นคาร์บอนหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็ต่อมาด้วยโฟม Light Strike Pro ก้อนสีแดงๆที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น Energy Rod ลักษณะเป็นกรงเล็บ แล้วก็ Outsole นะครับ Outsole เป็น Continental อยู่บริเวณด้านหน้า บริเวณนิ้วโป้งนะฮะ แล้วก็ฝั่งด้านนอกตรงนี้เป็น Light Traction ที่เป็นสีขาวๆนี้ Light Traction นะครับ Light Traction Light Traction เหมือนกันนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติม รองเท้าที่ทะลุกฎไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ห้าสิบมิลลิเมตรคือความสูงของส้นเท้า แล้วก็หน้าเท้าอยู่ที่ สี่สิบสาม มิล drop คู่นี้อยู่ที่ เจ็ด นะครับ น้ำหนัก สามร้อยห้า กรัมในขนาด สิบ ยู เอส ราคาขายที่ เก้าพันสี่ร้อย บาท คือค่าตัวของ adidas Adizero Prime X สาม Strung นั่นเองครับ ทีนี้มาต่อเรื่อง feeling ของโฟมบ้างดีกว่านะครับ ตอบสนองได้ดีขึ้นมากๆ ในรุ่นที่สามนะครับ การตอบสนองดีขึ้นมาก ดีขึ้นกว่ารุ่น สอง อย่างเห็นได้ชัด เด้งแรงขึ้นนะครับ ตอบสนองในทุกจังหวะที่เราลงเท้า โดยเฉพาะบริเวณหน้าเท้าที่มีก้อน Light Strike Pro ที่มี Energy Rod และที่มี Carbon Plate ซ้อนกันมาเนี่ยเป็น สาม ชั้นแฮมเบอร์เกอร์แบบนี้ ยิ่งตอบสนองได้ชัดเจน เหมือนจุดระเบิดได้ดังมากขึ้นกว่าเดิม ทีนี้ถ้าจะให้แนะนำนะครับว่าคู่นี้ Prime X สาม เนี่ยเหมาะกับใครนะครับ ผมคิดว่าคู่นี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อยากหารองเท้าไปซ้อม long run แล้วก็ต้องวิ่งเร็ว วิ่งเร็วในที่นี้คือผมคิดว่า pace ที่เหมาะสมกับการใส่รองเท้าคู่นี้เพื่อ long run ต้อง หก ลงไปนะครับ คือมันเหมาะกับคนที่ performance ดีแล้วครับ แข็งแรงดีแล้วนะครับ และต้องการเอารองเท้า ซัพพอร์ตดีๆนะครับ โฟมหนาๆ เด้งส่งดีๆนะครับ ช่วยในการที่ไปซ้อม long run ระยะไกลๆนะครับ